ช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ข้าวของเอา
ขอขมากรรมเลยกันแหละหนา ขออย่าได้มีเวรกรรมติดตัวครา บัดนี้หนาสำนึกผิดแล้วสิแล
ต้องมีบายสีขอขมาหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
บายสีขอขมาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต้องมี ข้าวของอะไรที่สรรพสัตว์ต้องการบ้าง
พระพุทธรูปหนึ่งองค์นะท่านหนา ชุดขาวสองชุดแหละครา สังฆทานหยวบยาและผักด้วยนั่นเลย
อ่าอยู่อยู่ยาอ่า
และปล่อยสัตว์อีกท่านแล ให้มากกว่าห้าสิบตัวนั่นแหละหนา
ไหวไม่ไหว
ไหวค่ะ
ไหวเลย สุขภาพนี้ มีความดันและก็ไตวายสองอย่างเองใช่ไหม
ค่ะ
แล้วยังไปฟอกไตอยู่เปล่า
ยังไม่ได้ฟอกค่ะ
ไม่ถึงขนาดฟอก
ค่ะ
อ่า
ถ้าต่อจากนี้ไป ถ้าเขาทำไซเช่นนี้หนา สวดมนต์ภาวนาแหละครา หลังจากนี้หนาครบใช่ไหมท่าน
ใช่
ภาวนาไปเรื่อยๆจนตายแล สิ่งที่เป็นแท้ในตายนั่นแหละหนา ก็จะเบาบางนั่นแหละครา
โอกาสที่จะกลับมาเป็นคนปกติไม่ป่วยไม่เหลืองไม่
ไม่ถึงขนาดนั้นท่านเอ๋ย แต่มันจะอยู่ด้วยกันเลยได้นั่นแหละนะ
ดีขึ้น
ไม่ทุกข์ทรมานนั่นแหละครา
ไม่ทรมาน แต่ก็ไม่ได้หายเด็ดขาดร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เอาเป็นว่ามีโรคไว้เตือนสติว่าอย่าทำบาป อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว พยายามไหว้พระสวดมนต์ทำคุณงามความดี เพื่อจะได้มีบุญมีกุศล
ถามเขาหน่อยสิท่านเอ๋ย ถ้าแก้ตรงนี้เสร็จเลยแหละนะ จะหวนไปฆ่าอีกไหมล่ะครับ
ไม่
เอาอีกหรือเปล่า
ไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วเข็ดแล้ว
ถ้าทำอีกนะลงนรกแหละเอ๋ย
อ่า ถ้าทำอีกก็ถือว่าฉีกสัญญา ก็กลายเป็นรับโทษเพิ่มเพิ่มอีกใช่ไหม
ใช่แล้วแหละท่านแล รู้ทั้งรู้ใช่ไหมท่าน และยังหวนไปทำอีกนั่นหนา จึงขอเตือนแหละครับ ให้รู้ว่าไม่ควรทำเช่นนั้นเอ๋ย
เลิกเด็ดขาดนะ
ค่ะ
ตามนี้พร้อมจะมาบวชเมื่อไหร่นะ
หลังหวยออกอะค่ะ
อืมหลัง
เนี่ย
หลังหวยออกครับ
หวยออกค่ะ
หลังหวยออก ไม่
หลังวันที่สิบ
กี่เดือนกี่เดือนพูดมา
เดือนไหนเดือนไหน
เอาเดือนไหนธันวาไหม อืม ธันวาค่ะ
ภายในเดือนอะไร
ต้นต้นเดือนธันวา
ค่ะ
ภายในเดือนธันวาจัดให้
ค่ะ
ต้นเดือนธันวาครับผม
เอาว่าภายในเดือนธันวาจะมาบวชให้เพื่อแก้ให้สรรพสัตว์
ค่ะ
หมดเวรหมดกรรมตามนี้ไปได้ หวยออกงวดไหนล่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะถูก
งวด งวดปีหน้านู่นเลย อ่าตั้งใจบวชนะไม่ใช่มานั่งนั่งนอนนอนไม่หายอยู่ดีนะเข้าใจเปล่าสรรพสัตว์เขาจ้องเธอทุกวี่ทุกวัน เขาตามเอาบุญเขาไม่ได้บุญเขาก็ถือว่าไม่ ไม่ไปไหนสัญญาก็เป็นนั้นว่าโมฆะเข้าใจยังตามนี้อ่าต่อไป